บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้ต้องเป็นบ้านที่หลายคนจินตนาการไว้แน่นอน กับบ้านศุภฤกษ์พื้นที่ใช้สอย 115 ตารางเมตร ที่ศุภาลัยการ์เด้นวิลล์โครงการคุณภาพในเครือศุภาลัย แค่หน้าบ้านทุกคนก็ว่าสวยกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นมาดูภายในบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้ออกแบบมาให้เพดานสูงไล่ระดับ คนในบ้านรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย และจะยังเชื่อมต่อไปยังมุมวางโต๊ะทานอาหาร 4 หรือ 6 ที่นั่ง และพิเศษที่นี่ มีห้องครัวปิดมาให้แล้ว กว้างขวางพร้อมทำอาหารได้เลยนะ ระบายกลิ่นก็เปิดหน้าต่างหรือประตูไปหลังบ้านได้เลย พื้นที่รอบบ้านกว้าง พอจะทำได้ทุกอย่าง ห้องนอนก็ได้ไปถึง 3 ห้อง Master Bedroom มุมหน้าบ้าน วางตู้เสื้อผ้าได้ มาพร้อมกระจกบานใหญ่ วางเตียง king size ใหญ่ๆ ก็ได้อีก และยังมีห้องน้ำส่วนตัวที่ใหญ่มาก สุขภัณฑ์จัดเต็ม และนี่คือห้องน้ำส่วนกลางของคนในบ้าน แยกโซนเปียกโซนแห้งพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ต่อกันที่ห้องนอน 2 วางเตียง king size ขนาดห้องใหญ่ ไม่ว่าใครในบ้านจะอยู่ก็ happy อีกหนึ่งห้องทำห้องทำงานหรือห้องนอนน้องหนูในอนาคตอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ มาดูส่วนกลางกันก่อนสวนสาธารณะสระว่ายน้ำก็ดี มีห้องอบซาวน่าช่วยผ่อนคลาย แต่ถ้าอยากออกกำลังกายก็มีฟิตเนสมาให้ที่สำคัญเขามีรปภเข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด กล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมง บ้านสวยน่าอยู่พื้นที่ลงตัวที่ศุภาลัยการ์เด้นวิลล์ค่ะ